สวัสดีจ้าทุกคน ฝนซาซาแล้วอ่ะ โอ้โห น้ำเยอะมากเลย แต่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แห้งนะเนี่ย ใครที่วิดน้ำเข้านาสบายเลยอ่ะ ฝนตกเยอะอ่ะ โอ้โห โอ้โห นี่น้ำนะแม่นะ โอ้ ฝันเนย ฝันเนยนะ นี่น้ำนะ อันนี้แห้วหมูใช่ไหม ใช่ขาวไหม เนี่ย อุ้ย แห้วหมูแบบนี้ต้องเอายามาฉีดนะเนี่ย เดี๋ยวแย่งปุ๋ยกินหมด อันนี้ได้ประมาณ 6-7 วันแล้วนะเนี่ย ขาวแล้วเนี่ย ได้น้ำสบายเลย ทงนี้มันจะออกจะเขินๆ เดี๋ยวพอฝนหยุดตกก็ต้องวิดน้ำใส่นะเนี่ย ทงนี้อ่ะ ต้นยาวแล้วนะ เลี้ยงน้ำได้แล้วเหมือนกันนะเนี่ย นับไปนับมาก็ 8 วันแล้วเนี่ย ไปกัน เดี๋ยวไปดูช่องน้ำกันนะ ไปหนุนช่องน้ำกัน ดูตามนั้นติดขึ้นดีดี นั่นนะ อีช่องน้อยนั่นแหละ อันนี้ใช้วิธีหนุนเอานะ นะ หนุนแค่นี้ อีกช่องหนึ่ง กัดนานี่มีตั้งสามช่องแน่ โอ้ ช่องนี้ช่องใหญ่ต้องลงไปแล้วแหละ เดี๋ยวเอาดินตรงนี้แหละ โอ้ย ตายยังวะ อ๋อ นกติดข่ายได้ตวงแล้ววะ เนี่ย นกอะไรเนี่ย โอ้ย เหมาะเนี่ย เนี่ย สวยด้วยอะ ติดมานานแล้วอะ งงเลยเนี่ย อ๋อ อ๋อ เขาตาบอด เอ๊ะ หรือว่าไม่ได้ตาบอด เขาแบบว่าติดนานหมดแรงแน่เลย เอาข่ายลงแล้วนะ สงสารนก ชมนาต่อ อ้าว ทิ้งรองเท้าฉิบแล้ว ถอดเมื่อกี้แหละ กลัวมด มดตะนอยกัด มดตัวดำๆ อ่ะ มันจะกัดเท้าเรา กัดตีนเราเจ็บ อุ้ย ทงนี้น้ำพอดีเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย ผักบุ้ง ต้องเอาอะไรมาตัดผักบุ้ง เดินมากลางนาแล้วอ่ะ จะถึงปลายนาแล้ว ฝนตกมาน้ำช่วยพอดีเลยเนี่ย อุ้ย พาชมต้นข้าวอย่างใกล้ชิด ค่ะ สวยไหมล่ะ ตรงนี้น้ำยังไม่ถึงนะ เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย ดูสิ ฝนตกนะเนี่ย ฝนหลัง คนเจ้าของนาไม่มาไล่นกอ่ะ ว้าว ว้าว มันไปไหมอะ ดู ไล่มันไป ลงตรงนั้น ลงตรงนั้น ว้าว ว้าว มันไปไหมอะ โอ้ ดูสิ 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 วันนี้วันที่ฝนตกนะเนี่ย วันเนี้ยฝนตกนะ วันเนี้ย มีใครมาเลย โอ้ เราเลี้ยงน้ำเลยว่ะ แล้วเอาน้ำใส่แล้ว ไม่ไหวนกเยอะเกิน เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาดูตรงนี้ ตรงนี้เปิดไว้ เพราะว่าปลายนู้นนะมันท่วม ท่วมหน่อยนึง เดี๋ยวไม่แน่นะ เดี๋ยวกลับมานุ่นก็ได้